พอดีว่าผมมาตัดนะครับ ตัดเห็นไหมฮะขาดอันนี้คือต้นตอ อันนี้คือยอดมูซังคิงนะครับ นี่เป็นมูซังคิงแล้ว อันนี้ก็เริ่มรัดไปแล้วครับ อันนี้มูซังคิงเริ่มแตก อันนี้คือแผลที่ควันนะ นี่คือต้นตอ เริ่มสำเร็จแล้วครับ นะครับสูงเมตรกว่า ครับ ไปก็มาตัดน้ำดำ ต้นนะครับ เก็บไว้ เจอขโมยมายิงปลาครับ นี่ต้นที่สำเร็จนะ นี่คือต้นหนามดำนะครับ ที่ยืดยอดแล้ว นี่คือแผลนะเราจะตัด นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัดเห็นไหม นะฮะค่อยๆตัดนะ นะครับ ตัดปึ๊บ ขาดปั๊บ โทษนะครับตัดแล้ว อันนี้ขาดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นหนามดำอีกต้นหนึ่งเห็นไหมครับ คือก็นี่เห็นไหมขาดแล้ว นี่ครับ ขาดแล้ว เรียบร้อยขาดแล้วครับ นี่ยอดก็จะเปลี่ยนเป็นหนามดำแล้ว สำเร็จนะครับ ก็อันนี้ต้นหนามดำอัปเดตนะครับ อันนี้มาตัดตัดออกแล้ว นี่มีดตึ๊บตัดอย่างนี้นะครับ กลายเป็นต้นหนามดำแล้วครับ นี้ ยอดหนามดำ นี้ต้นทุเรียนบ้าน เรียบร้อย